สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาเก็บเบอร์รี่สีดำอีกแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นครั้งที่สองของปีนี้นะจ๊ะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส้มก็มาเก็บจ้ะ แต่ก็ไม่เยอะ แต่อาทิตย์นี้วันนี้เยอะมากเลยจ้ะ มามาจ้ะเพื่อนๆมาช่วยส้มเก็บหน่อย ส้มก็ใช้ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ จะได้ยินชัดๆ เนี่ยจ้ะ ส้มก็เตรียมนี้มาจ้ะ จัดการเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ดูสิจ้าเพื่อนๆเนี่ย ก็เก็บใส่ไปเลย ลูกใหญ่มาก เก็บฟรีนะจ๊ะ เก็บฟรีจ้า เอาไปทำ เอาไปทำขนมนะจ๊ะ ทำขนม เอ่อ เมื่อวานนี้ส้ม เอ่อ ใช้เอาไปทำ เอ่อ อะไรนะ สาคูนะจ๊ะ ทำขนมสาคู เขาก็อร่อยมากเลยจ้ะ จะออกเปรี้ยวๆ ตัด ตัดกับหวานนะจ๊ะ ตัดกับหวาน อู้อยู่ข้างในโน่นนะ เอาไม่ได้จ้ะ เอ่อ น้ำ น้ำมันเยอะ เอา เอาข้างนอกนี้ไปก่อนจ้ะ ก็เก็บข้างนอกนี้ไปก่อน ข้างนอกถึงจะลูกเล็กก็โอเคจ้ะ ข้างในเป็นหนามนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ต้องเอา เอาขนาดนี้ เก็บเร็วมากๆเลยจ้ะ แป๊บเดียววันนั้นได้เยอะเลย แล้ววันนี้ส้มก็จะเก็บไปแช่แข็งนะจ๊ะ พอ พอดีมีตู้แข็งเพิ่ม ก็จะเก็บไป แช่ แช่ไว้กินตลอดทั้งปีนะจ๊ะ นี่จ้ะ พี่รอนก็ถือกล้องให้วันนี้จ้ะ ก็ดีหน่อย ถ้าไม่งั้นก็ลำบากนะจ๊ะ ที่จะถือกล้องแล้วก็ เออเก็บไปด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ น้ำนี่แหลมคมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แหลมคมมาก โอ้ยเสียดายอยู่ข้างใน ลูกสวยๆ ส้มก็คาดว่าคงต้อง ต้องมีคนมาเก็บบ้างแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ไม่งั้นก็ เอ่อ ลูกใหญ่ๆจะอยู่ข้างในเหรอ คนเขาคงจะเก็บเอา เอาลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ แถวนี้ ลูกใหญ่ๆอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ พอ ส้มมาแล้วก็ลูกใหญ่ๆก็ไป ก็มีแต่ลูก เล็กๆอยู่ข้างนอกนะจ๊ะ ลูกใหญ่ๆก็อยู่ข้างในโน่นนะดูสิจ๊ะเพื่อนๆ เพียบเลย อุ้ยเสียดายเข้าไม่ได้ ถ้าเข้าได้ก็ บอกคำเดียวว่า เก็บแป๊บเดียวอะจ๊ะ นี่จ้ะ พี่รอนเห็นไหม Can you see นี่จ้ะ อืม เดี๋ยวพอเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวส้มจะเอากล้อง เอามุมกล้องให้ชมนะจ๊ะว่าเยอะมาก เข้าไม่ถึงนะจ๊ะ เสียดายเข้าไม่ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนามตำ โอ้ยเข้าไม่ถึงจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยเสียดาย เดี๋ยว นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเอาเข้ามาเข้า เข้ามาให้เพื่อนๆได้ชมใกล้ๆ เข้าไม่ถึงจ้ะ โอ้ยดูสิเพียบเลย สีดำ สีดำเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะเข้าไม่ถึงเสียดาย ดูสิดูในป่าสิจ้ะ อืม นนก็ใช่จ้ะ นนก็ใช่ ก็เข้าไม่ถึงนะจ๊ะมือมือไม่ยาวนะจ๊ะ มือไม่ยาว เสียดาย มือยาวแค่นี้ ยาวแค่นี้ก็เอาแค่นี้จ้ะ นี่จ้ะ ก็อืม เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอาที่อื่นอีกจ้า นี่ก็ใช่จ้ะ แต่ลูกจะเล็ก แต่ก็อร่อยเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว นี่จ้ะก็เข้าง่ายอยู่ อืม เก็บแป๊บเดียวจ้ะเพื่อนๆ เพียบเลย จ้ะ ก็ดีใจที่ได้กินผลไม้ฟรีจ้ะ ทาง ทางคุณแพทที่ประเทศอเมริกา เธอบอกว่าที่โน่นแพงมากจ้ะ ที่นี่ก็โอเคอยู่จ้ะ ที่ เอ่อที่อังกฤษแล้วแล้วเขาบอกว่าที่เอ่อเพื่อนๆที่อยู่ยุโรปก็บอกว่า มีเยอะจ้ะ ช่วงนี้ เอ่อเบอร์รี่สีดำนะจ๊ะ เขาก็เกิดง่ายนะจ๊ะเพื่อนๆ เกิดง่ายแล้วก็ ถ้าไม่ถางทิ้งนะจ๊ะ เขาเกิดเองด้วยนะจ๊ะ โอ้ดูลูกนี้สิจ๊ะเพื่อนๆ ใหญ่ดี ขอกินหน่อยฮะ อืม หวาน อืม <laughs> หวานมากเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม ขออีกลูกค่ะ อืม เดี๋ยวไปเอาตรงนั้นจ้ะ จ้ะ เสียดายเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึง ก็คงจะเก็บได้นานอยู่จ้ะประมาณสามอาทิตย์ ก็ยังมี ยังมีลูกแดงๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องมาเก็บใหม่แล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ เขาก็มีให้เก็บอยู่ โอ้นี่ก็ นี่จ้ะ อันนี้ก็เยี่ยมเลย นี่จ้ะ ส่วนอันนี้ก็โอเค อู้ลูกนี้ โอ้โหกิ่งนี้ดูสิจ๊ะ เพียบเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บไปแช่แข็ง ทำพายก็ได้นะจ๊ะ พายแล้วก็ทำขนม crumble จ้ะ ขนม crumble เอ่อเบอร์รี่สีดำ ก็อร่อยจ้ะ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ โอ้ดูกิ่งนี้สิจ้ะเพื่อนๆ
The best ones are always at the back.
Back. I need, needed my boots on to go and get him.
อืม
I know.
<laughs>
You always see them just out of reach
Yeah, yes, that's it.
อืม
that look the best.
Either that or they're down at this level and someone's dog's been past.
อืม
Yeah.
<laughs>
We I had some the other day and I did a crumble yesterday and they were gorgeous.
Oh,
อืม
yeah, that's the uh,
พี่รอน เขาก็
should be good this year, really. <laughs>
คุยกับคนเดินผ่านจ้ะ
Well, and this rain will really boost them up, won't it?
Uh, yeah, get them going.
อืม
Yeah.
อืม
Enjoy.
All right, thank you.
Thank you.
Thank
อืมคนเดินผ่านนะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็เลยถาม เขาบอกว่า เออของดีๆอยู่ข้างในนู่นนะจ๊ะ อืมแต่เสียดายเข้าไม่ถึง นี่จ้ะ เข้าไม่ถึงเขาบอกว่าอืมเมื่อสองสามวันที่แล้วเขาก็มาเก็บอยู่จ้ะ เก็บไปทำอืมขนม crumble นะจ๊ะ หรือพายอะไรของเขาเนี่ยจ้ะส้มก็ฟังไม่ถนัด ก็มัวแต่เก็บ ก็ไม่ได้ไม่ได้ฟังเท่าไหร่
you. All that basket.
อืม เดี๋ยวไปเก็บอีกที่หนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ อืม ดูนี่สิจ้ะ <laughs> ดกดีโอ้ได้ กิ่งนี้ได้เยอะเลยจ้ะ แต่ลูกจะเล็กจ้ะ ลูกจะเล็กไปหน่อย เอาตรงนี้ โอ้โอ้น้ำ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 ตำมือ อุ้ยเก็บจ้ะ <laughs> อยากกินของฟรีก็เก็บเก็บ เก็บนิ้ว อุ้ยเก็บนิ้วจ้ะเพื่อนๆ โอ้ ได้แค่นี้ เดี๋ยวจะให้พี่รอนเก็บมั่ง โอ้ยน้ำตำมือ I let you pick this time.
Let me pick.
Yeah. พี่รอนเขาก็จะเก็บบ้างจ้ะ นี่จ้ะ อืม เขาก็เก็บช้าเหมือนกันจ้ะ กว่าจะได้แต่ละลูก <laughs> แต่ก็โอเคอยู่จ้ะ ในช่วงนี้ส้มก็ถือกล้อง จ้ะ เก็บเข้าไปมือมือของเขายาวนะจ๊ะเพื่อนๆ อืมจ้ะ มือใครยาวก็สาวได้สาวเอานะจ๊ะ ระวังหนามนะพี่รอน ส้มก็เดิน ทิ่มมาแล้ว เสียดายที่เขายังออกไม่หมด แต่ก็มีให้เก็บเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ อืม พี่รอนอย่างก็อย่างที่บอกนะจ๊ะมือของเขายาว มือของเขายาวก็เก็บ
Mm.
ถ้า ถ้าเข้าได้ก็โอ้ยแป๊บเดียวอะจ้ะเก็บแป๊บเดียว พี่รอนระวังเอ้ยนั่นดันพี่รอนโดนทิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยน่าสงสาร สามีโดนทิ่มแล้วจ้า เอา ทิ่มเข้าไป <laughs> นางสาร นางสารโดนทิ่ม นี่ก็ลูกสวยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ลูกสวยดี หืม อยากกินของฟรีก็ต้องเก็บอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าไปซื้อเอาก็ไม่ต้องไม่ต้องมาเก็บ นี่จ้ะ
Got him.
นี่จ้ะ นี่ก็ลูกใหญ่อยู่
No.
นี่จ้ะ อืม
Mm-hmm.
นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะก็ได้ โอเคอยู่ กิ่งนี้ก็เยอะจ้ะนี่นี่กิ่งนี้อู้ดูสิจ้ะ อ่า เก็บเลย อยากให้เพื่อนๆมาช่วยเก็บจังเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ใส่บูทมาด้วยนะจ๊ะใส่บูทแล้วก็ใส่ถุงมือมา พาไปลุยเลย พาไปลุยแป๊บเดียวก็ได้เยอะจ้ะ นี่จ้ะ พาไปลุย อืมอืมพ่อบ้านเห็นลูกนี้ ลูกนี้ก็ใหญ่ดีจ้ะนี่ นี่จ้ะ ก็ใหญ่ดี ข้างในโน้นอู้ยใหญ่ๆแต่เอาไม่ได้จ้ะเสียดาย นี่จ้ะ อืม นู่นทางโน้นนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้ นี่จ้ะ ลูกใหญ่ๆ อันนี้ อันนี้ลูกเล็กๆ เดี๋ยวส้มต้องไปแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาช่วยเก็บเบอร์รี่สีดำนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้ะ love love นะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้ะ บ๊ายบายหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เสียงแหบแห้งจ้า